หนึ่งเลยครับ โอเค ห้าพันละ เปิดครับ อันนี้เท่าไหร่ ห้าจุดสี่ หกจุดสี่ นี่ก็ถอดมาแถวหนึ่ง ก็ watermelon มาข้างหน้า วางไว้ตรงนี้ ก็ถอดตรงนี้ วางมาข้างหน้า ตรงนี้ โอเค อืม มี watermelon ตัวเดียวคืออยู่เลย ดูซิจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ กับตี้ปาร์ตี้นี้ <laughs> watermelon นำทัพสามตัว แล้วก็ dragon fruit อีกสองตัว แล้วก็ที่เหลือก็เป็น pumpkin ตัวช้าง อืม เรียบร้อย <laughs> elephant กด equip ไป ขึ้นมา เข้าไปอยู่ไหม เข้าไปอยู่ครับ อ๋อ เข้าไปนอน โอ้ ตัวหกสิบสาม Elite Alien เออเนี่ยต้องอย่างงี้ต้องเป็นเอเลี่ยน <laughs> ไม่ใช่แคส ไม่ใช่เป็นชื่อของพวกไอ้นี่ พวกลัทธิ Index นี่เราได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ ข้างบนได้ครบหมดแล้ว อ่ะ ยังเหลือตัว epic ตัวหนึ่งที่ยังไม่ครบ mythic ยังไม่เจอ ระดับ mythic ยังไม่เจอครับ ซึ่ง mythic ต้องการห้าร้อย ใช้เวลานานพอสมควร ออกเป็นโก อ๋อตัวแขนมันอ๋อแขนต้องแขนมันเป็นสีเหลืองๆแต่หัวเป็นสีธรรมดาก็งงอยู่เป็นระดับโกได้ไง เฮ้ยไอ้นี่มาครับ Castle King เอาแล้วเป็น diamond ด้วย ไหวไหมเนี่ย โอแอคตี <laughs> ตีต่อสามสิบตี ตีไปเรื่อยตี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 ไหวไหมไหวไหมไหวแหละไหวแหละ ตายซะตายซะ Castle King เรียบร้อย มาใส่ นี่ร้อยสิบสองเอาว่ะ เริ่มสุดโหดครับ Castle King เป็นระดับ Legendary เองเหรอ นี่ระดับส่วนใหญ่ที่ผมใช้คือตอนนี้ Legendary หมดเลยนะ นี่ยังแค่ระดับ Legendary Mythic เลือดจะขนาดไหน อ่ะ แล้วก็ใส่ไปครับ แล้วก็ฟุต นี่ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ เงินเริ่มเหลือครับ ช้างกับหมีมาเยอะมากมาบ่อยโคตรๆแต่ Mythic ยังไม่มาเลย <laughs> นั่งดู